แต่มีแดดก็ยังตากได้มาก
ทุกคนกินข้าวกันหรือยังอ่ะ นี่น้ำมะพร้าว กินข้าวกันหรือยังคะ
คือว่า
ไอ้ป้อย
เออขนมไม่มีสบายเลย
ไอ้ป้อย ไอ้ป้อยหาแม่หน่อยดิ หาแม่หน่อยนะ
มันก็ทักกินเลย
เอาแม่หน่อยนะ <laughs> รู้ซะบ้างมันลูกใครนะ รู้ซะบ้างมันลูกใครเนี่ยลูกแม่นะ เอาเลย ลุย ลุย นั่งแนวมานั่งนี่ มาหาแม่เร็วๆ
เออเธอไม่ใช่ ลุงว่าเทปูนชั้นล่างสักหน่อยนะ
ถูไหน
ที่หน้าลงอ่ะเวลาทำทุเรียนลากตะก้าว ทุเรียนมันจะได้สบายแต่เดี๋ยวให้เขากั้นอิฐตรงนั้นสูงสัก3 ก้อนเวลาหน้าฝน น้ำจะได้ไม่ไหลมา
ไหน
ข้างนู้นข้างบ้าน ริมห้องนู้นน่ะกันอิฐสูงสัก3 ก้อนนึง ลุงว่า2 เที่ยวก็จะหน้าเต็ม
น้ำมาทางโน้นไม่มาทางนี้เจ้
ไหน
น้ำมันไหล
พอน้ำมันมาทางนี้ก็เราเทปูนสูงมันก็ไม่ซึมไปนู่นงั้นมันก็ไหลไปหมด
ปลาลงไปกัดบล็อกอะไรนะ
กันบล็อกริมนู่นงั้นเวลาที่ว่าเราแพ็คทุเรียนแล้วเอากองทุเรียนไปตุข้างนู้นล่ะกันเวลา
มาดื้อ
เสาเลย
เออริมเสานู่นน่ะ
เอาอุ้ม หาแม่หาแม่ก่อน
เขาถามสิแล้วเขาเทให้เขาก็ให้เทเขาก็เทสักหน่อยมันแลทำงานสบายดี เวลาลงทุเรียนลากกระปุงตะกาไม่ปีนก็ปีนก็ขาดปีนก็ขาด
อย่าดื้ออยู่เฉย อยู่ให้มันเฉยๆบ้างนิ่งๆนิ่งๆเลย
มันบางลากก็หินด้วยไง
นิ่งเลย
สามก่อนสามก่อนจะกันเป็นคนเนาะเพราะเวลาฝนสาดอะ
ก็เรา มีผ้า
เซนลบว่าไงลูกเซนลบ
พอลมเข้าน้อย
สาม
เซนลบสบายดีป่ะลูก
มันเดี๋ยวมันร้อน
สามก่อนมันจะไปทางสามก่อน
เราก็ยังกันเวลาน้ำไง น้ำจะซึมเข้าไงเวลาฝนตกหนักแล้วมันจะตาดเข้าตีน่ะ ให้มันสูงนิดหน่อย
ทำอะไรกันช่วงนี้พวกเธอ ไม่เห็นในนิกไลท์เลย
วันนั้นแม่ส่งปลาไปให้ แม่กับพ่อก็สองแพ็คกันอยู่ระยอง ไปผ่าตาแล้วก็มาพักกันอยู่นี่
แล้วก็หมาพางานวัดเงิน
ก็ถามว่าแล้วพอมาได้ก็ได้
ก็เขาบอกเขาจะมานะ
ก็แม่เขาป่ะ มากลับละ ก็ เราไปสอนแม่ฝนจัดการให้แล้ว
กำลังทานข้าวค่ะดิฉันก็ทานเหมือนกันอิ่มละเสร็จละ
มาเท่ากับนุ่มปลาเขาก็เปล่า ไม่เดี๋ยวถือตั้งแต่มันทางให้เราเอาไว้ถือให้ มันสูง
แต่ขอหางก็เป็น
ปลาเค็มค่ะ ปลาเค็มแล้วก็ต้มส้มปลา แล้วก็แกงขาหมู อร่อย แล้วก็น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวอ่อน แก้วนานแล้วค่ะแก้วสตาร์บัค ชอบซื้อ ชอบสะสม
ไอ้ตัวน่ะเลี้ยงมาห้าคนหากิน
ไม่ขึ้นไปนอนแทงไอ้เหี้ย
พอมึงดูหมามึงวะ
นี่ต้องเทก็ไม่นอน
เดี๋ยวมันขึ้นไปวิ่งนะเขาน่ะไปนอนลิ้นละเดียบเลียมก็บินหมด
ไปเตะไม่ได้มันขึ้นเนี่ย
แม่น่ะไป
มันขึ้นไหม ไอ้ยวงมันจะได้ดู
เออแต่ชีวิตหมาน่ะมันพูดมันเขานอนยังสบายใจ
หลงอย่าง ไปคูมันอันนี้
แม่น่ะหมูน่ะไปบุญนะเขาน่ะ
คนเยอะค่ะทำงานไงเด็กทำงาน บ้านดิฉันไม่เคยเงียบหรอก
ลงไป
ถ้ามีงานทำ
ลงไป
คนเยอะ ถ้าวันไหนไม่มีงานเด็กหยุด ก็เงียบ ช่วงนี้ออเดอร์ลูกค้ายังแน่นอยู่ค่ะออเดอร์ปลา ก็จะฉ่ำนิดนึง ก็จะฉ่ำนิดนึง ลูกน้องก็มีงานทำหลายวัน
ยังไม่ต้องลงนี่นะ
ถูถูไถไถถูถูไถไถไปเรื่อย ออเดอร์ปลาครบ30,000ไปแล้วค่ะ ออเดอร์ปลาครบ30,000ไปแล้วเดี๋ยวต้องไปเลี้ยงชาบู ช่วงนี้เบาหวานขึ้นตามากค่ะทำไมเหรอคะ ทำไมเบาหวานขึ้นตาเหรอคะคุณพี่ เล่าให้ฟังหน่อยสิทำไมเบาหวานขึ้นตา อิ่ม กินข้าวก็เหมือนไม่น่าอ้วนนะกินข้าวจานเดียวทำไมอ้วนก็ไม่รู้ แฟนกลับไปสอนหนังสือแล้วค่ะ แฟนกลับไปสอนหนังสือ
ไปเจ๊กลับไป
อยากได้ไทย feel แฟนเด็กบ้างเลยได้แก่มา เด็กมันขี้อ้อนนะคะบอกก่อนเด็กมันขี้อ้อนนะ เด็กมันขี้อ้อนนะ เราอยู่กับเด็กเราก็เด็กไปด้วยไงเด็กเขาขี้อ้อน เด็กเขาชอบแต่งตัวเด็กเขาชอบสนุกอเวนเจอร์ แฟนดิฉันนางก็ชอบ สนุกชอบแต่งตัว ชอบเที่ยว ชอบเที่ยว มันก็ทำให้เราแบบ อันนี้ไปด้วย เดี๋ยวรอนางปิดเทอมก่อนเดี๋ยวจะพานางไปน่าน จะไปเที่ยวน่าน ก่อนขายทุเรียนก่อนขายทุเรียน เอาไว้ขอบคุณแม่อ้อยนะคะ ขอบคุณคุณแม่อ้อยค่ะ ออกงานคู่ค่ะจบวันที่22ไงมีไลฟ์คู่นะคะฝากติดตามด้วยทุ่มหนึ่งฝากติดตามช่องนี้นะคะ ไลฟ์คู่ มึงจะมาถามทำไมเนี่ยมึงจะมาเอาอะไร มึงจะมาเอาอะไรอ่ะ กูถามหน่อยสิมึงจะมาเอาอะไร ถามทำไม มันเป็นพ่อมึงเหรอมึงถึงต้องมาถามอ่ะ ถามเอาอะไรมาถามเอาอะไร ถามเอาอะไรมีมารยาทไหม มึงมาถามเอาอะไร เหงาหรือยังไง ฮะมึงทำไม มาถามเอาอะไร ไม่มันควรจะต้องถามไหมคำถามแบบอะไรแบบเนี้ย มึงก็รู้อยู่จะมาถามทำไม <laughs> มันไม่คนเราอะถ้าคนเรารู้จักมารยาทเขาไม่ถามคำถามแบบนี้ เขาไม่ถามหรอก ก็รู้อยู่ว่าอะไรคืออะไร ใช่ไหม ใช่ไหม ไปไปปุ้ยไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ย ไอ้ปุ้ยนี่จะให้ปุ้ยกัดเลยปุ้ยกัดเลย ปุ้ยกัดเลยมันถามแม่กัดเลย ช่วยแม่หน่อยเร็ว ไง ไปลงไป